สนับสนุนช่วง Life Tip โดย Bridgestone Sales ประเทศไทย ทิปเปอร์บีแฟชั่นแอนด์ดีไซน์บายบูม แม่ยิงช็อป แม่ริมเชียงใหม่ อาร์ จี เอ็น ลูซีน่าเชียงใหม่
ยินดีที่ได้พบคุณ กับวันคืนที่พันไปทักทายและบอกลามาสักเท่าไหร่ ผ่านกาลเวลานานสักแค่ไหน
ตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าอยู่ที่ร้านผักโอกระจูนะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญที่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เพราะว่าได้เห็นกันไปแล้วค่ะ ที่เล่นกีตาร์อยู่กับสวนผักข้างล่างนั่นเองนะคะ ก็พี่บอยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่บอย Imagine นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็เป็นเจ้าของรางวัลสีสันอวอร์ดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ สีสันบอร์ดครับผม
ใช่ค่ะสีสันอวอร์ดนะคะ สองพันสิบสี่ เลยนี่ พี่บอยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับ
ค่ะ
สั้น
อ๋อ แล้วอยากรู้จังเลยว่าหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าพี่บอย Imagine ใช่ไหมคะ Imagine นี่คือชื่อเราจริงๆ
ๆ <laughs> ครับ
หรือว่ายังไงคะ
เอ่อบอยเป็นชื่อเล่นครับ Imagine เป็นชื่อร้านครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วดาริ่งก็ได้เข้าไปดูเนี่ย เมื่อคืนเข้าไปดู เห็นเพลงแล้วก็เห็นเพจของพี่บอยใน YouTube เนี่ยมีคนไลค์เยอะมากเลย เพลงบางเพลงมากกว่า
อ๋อ
สอง ล้านกว่าวิว นี้เรารู้สึกยังไงกับกระแสตอบรับคะ
รู้สึกดีครับ
<laughs> สั้นๆเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิมครับ
แล้วตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์อะไรอยู่ไหมคะ
ตอนนี้เอ่อก็พยายามจะทำเพลงไปเรื่อยๆแต่ต้องดูที่เวลาว่าง
ค่ะ อ
เพราะส่วนใหญ่ผมืทำเป็นงานอดิเรกเฉยๆครับ
ม ค่ะ
ครับก็ถ้าว่างก็ทำแต่ช่วงนี้พองานของเราเยอะเราก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำละอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ได้ข่าวมาว่าพี่บอยนี่จบสถาปนิกใช่ไหมคะ
อ่าครับจบสถาปัตย์
แล้วตอนนี้ได้ทำงานในสายที่เรียนมาหรือเปล่าคะ
เอ่อสถาปัตย์เป็นงานหลัก
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็เพลงเป็นงานอดิเรกครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะบอกเลยว่าอาหารวางอยู่ข้างหน้าเราเต็มเลยเมื่อกี้พี่บอยก็แอบจ้องเราด้วยว่ามีอันนู้นอันนี้อะไร
ครับ ครับ คืออะไร
แต่ว่าถ้าเราอยากรู้จริงๆเนี่ยว่าอะไรคืออะไรเราลองไปถามเจ้าของร้านกันดีไหมคะ
<laughs> ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปถามพี่โจ้กันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวต้องทำ
อ่า มาแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวเถิบให้พี่โจ้สักนิดนึง
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เอาเลยค่ะสวัสดีค่ะ คือดาริ่งกับพี่บอยนั่งจ้องอาหารแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างน่าทานมากเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าเราอยากรู้นิดนึงว่าอะไรคืออะไรก็เลยให้พี่โจมาแนะนำค่ะ
เป็นตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
นี่จะเป็น maple pork chop อะครับ
Maple Pork Chop
ใช่ครับอ๋อแน่นอนว่าต้องเสิร์ฟคู่กับสลัดแล้วก็น้ำสลัด homemade นะครับ
ค่ะ ก็ตัวแรกเป็น Maple Pork Chop นะคะ แล้วตัวที่สองล่ะคะ
อันนี้จะเป็นสลัดปูอะโวคาโดครับผมเป็นปูนิ่มอะครับสองอันนี้จะเป็นเมนูน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ทำเองหรือเปล่าครับ
อ่าทำเองครับผม
ต่อไปก็จะมีตัวนี้เลย
อันนี้ อืม
สีสันน่าทานมาก
ก็อันนี้อันนี้จะเป็นเหมือนกับ เมนูที่ทำให้หลาย ๆ คนรู้จักโอกาจูอะครับ
ค่ะ
อ่าสองสองจานนี้จะเป็น signature ของร้านเลยอะครับตัวซี่โครงสะพานโค้งตัวเนี้ยครับ
อ๋อ ซี่โครงสะพานโค้ง
ใช่ครับ สเต็กซี่โครงสะพานโค้งราดกับซอสบาร์บีคิวอะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็อันนี้ก็เช่นกันลูกค้ามาถึงก็ต้องสั่งอะครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นสลัดผลไม้อะครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี่เลย
เมนูสุดท้ายอีกอันหนึ่งด้านนู้นจะเป็นโอกาจูไส้กรอกเยอรมันครับ ซึ่งอ่าไส้กรอกเยอรมันตัวเนี้ยเราเราผลิตเองด้วยครับผม
ค่ะยังไงตอนนี้นะคะพี่โจ้เนี่ยก็แนะนำครบทุกเมนูแล้วเรียกว่าน่าทานทุกเมนูเลยค่ะเดี๋ยวดาริ่งกับพี่บอยจะขอตัวไปทานอาหารแป๊บหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่าไปไหนนะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่บอยก็ยังอยู่กับเราก็ติดตามกันดูนะคะว่าเราจะไปกันที่ไหนค่ะ
おかん、
ภาพยนตร์ที่เข้ากับเทศกาลวันแม่ที่นึกถึงเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือ
いろいろごめんね。そして、ありがとうね。
โตเกียวทาวเวอร์ รักยิ่งใหญ่หัวใจให้แม่ ภาพยนตร์คุณภาพของประเทศญี่ปุ่น ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของลูกชายและผู้เป็นแม่ ที่รักและผูกพันกันจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตแม่ เรื่องราวของมาเซยะ ลูกชายที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เมื่อรู้ว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็ง ภาพยนตร์แนวชีวิตที่จะทำให้ผู้ชมซาบซึ้งประทับใจจนกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และทำให้เราทุกคนได้ตระหนักถึงความรักและเสียสละอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นแม่
ค่ะก็เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะดาริ่งก็อยากบอกแม่ว่า รักแม่มากๆ แล้วก็ขอบคุณในทุกอย่างที่แม่ทำให้ตั้งแต่เด็กๆโตมาจนถึงวันนี้ก็รู้สึกโชคดีมากแล้วก็ขอบคุณแม่
และในวันแม่ปีนี้ไบร์ทก็ขอให้คุณแม่ชาว เอ็ม Check ทุกๆท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขมากๆกันนะคะ ส่วนคุณลูกก็อย่าลืมรัก และดูแลคุณแม่ให้มากๆด้วยนะจ๊ะ และสำหรับทริปดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่เหนียวแน่นกันมาตลอดค่ะ กาสลองกรุ๊ป Winner Life Network Bridgestone Cell ประเทศไทย เจ เค วัน Inter เจ ที เค แฟชั่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย Triple B Fashion and Design by Boom อาร์ จี เอ็น แม่ยิงช็อปแม่ริมเชียงใหม่ และลูซีน่าเชียงใหม่ด้วยค่ะ
เอ็มเช็ค
เอ็มเช็ค
ไม่อินไม่ฟินไม่เช็ค
ไม่อินไม่ฟินไม่เช็ค
เย้
<laughs>
ใครมันจะร้ายจนไม่มีดี ใครมันจะ perfect ไปได้ทุกอย่าง ใครมันจะสวยจนไม่มีตรงไหน จะติอะคิมิดิสแต่บอกกับฉันว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปหาตัวเลขที่ไม่เป็นค่าที่จริงแท้ไอ้ที่ว่าแท้นั้นมันอยู่ตรงไหน ไอ้ที่ว่าแท้นั้นมันอยู่ที่ตรงไหนกัน มีหลายครั้งที่ตัวฉัน